สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ Voice เสียงประชาชนค่ะคุณผู้ชมคะหัตถกรรมลายเส้นที่แต่งแต้มลงบนเครื่องปั้นดินเผาหรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องเบญจรงค์นั้นนะคะก็มีการทำมานานนับตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะและถ้าหากใครทำเครื่องเบญจรงค์ได้นะคะก็จะได้ทั้งความรู้ความสามารถและได้เงินดีอีกด้วยค่ะในวันนี้นะคะทางรายการก็จะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอนาดีจังหวัดสมุทรสาครซึ่งที่นั่นนะคะมีศูนย์ฝึกฝีมือช่างเบญจรงค์ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มแม่บ้านทำมานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะจนทำให้ประชาชนในพื้นที่นั้นนะคะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำสินค้าขายดีมากแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อป5ดาวด้วยค่ะก่อนอื่นนะคะเราจะไปดูบรรยากาศกันแล้วก็ฟังเสียงของประธานกลุ่มซึ่งเขานะคะจะพาเราไปดูวิธีการทำเครื่องเบญจรงค์ไปชมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสิริวัลม่วงเผือกนะคะ ที่ตรงนี้นะคะคือเป็นศูนย์ฝึกวิชาชีพเครื่องเบญจรงค์ตำบลนาดีค่ะ เป็นโอท็อป5ดาวของจังหวัดสมุทรสาครค่ะเรานะคะจะกระจายรายได้ให้กับกลุ่มแม่บ้านค่ะ
ครับ
ในตำบลของเราค่ะ ผู้ที่แบบบางคนก็มีลูกเล็กใช่ไหมคะ บางครั้งมาทำงานแบบไปทำโรงงานบริษัทอะไรไม่ได้
ครับ
เราก็จะให้เขาเอาของไปทำที่บ้าน
ครับ
ค่ะ เพื่อมีรายได้ในครอบครัวค่ะ แล้วก็บางทีแบบเด็กรุ่นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ บางคนแบบไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ
ครับ
เราก็ คือชักชวนเขาอะค่ะให้มาทำงานเพราะว่างานการทำเบญจรงค์เนี่ยค่ะมันเป็นงานที่ใช้ฝีมือแล้วก็ใช้ความอดทน
ครับ ครับ อืม
ค่ะ เราก็คือแนะนำให้เขาอะค่ะ เป็นงานที่ทำไม่ลำบากแล้วก็ทำอยู่กับบ้านก็ได้เพื่อจะช่วยรายได้ในครอบครัวเพิ่มได้ค่ะ
ครับ อืม ครับปัจจุบันมีประชาชนที่เข้ามาใช้ สถานที่แห่งนี้เป็นการฝึกอาชีพเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ก็ จะมีเป็นกลุ่มอะค่ะ เป็นนักศึกษา มาเรียนรู้แล้วก็เผยแพร่เป็นหมู่คณะเพื่อจะ ดูขั้นตอนวิธีการทำ
ครับ
แล้วก็มาเรียนรู้ลงมือทำเอง
ครับ
ค่ะ ที่ทำอยู่ตอนนี้มี 13 คนค่ะที่เป็นกลุ่มแม่บ้านที่ทำที่สถานที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพนี่แล้วก็ไปทำที่บ้านดูแล
ครับ ที่บ้านนี่ต่างหาก
ทางหาค่ะไปดู
ที่นี่ 13คน
รวมกันค่ะรวมทั้งหมด
อ๋อรวมแล้ว13คน
ใช่ค่ะเพราะว่าการทำเบญจรงค์คือของเราจะเป็นเครือข่าย
ครับ
คือเรามีกลุ่มของเราเนี่ย13คนช่วยกันทำใช่ไหมคะแล้วเราจะมีด้านนอกที่เขาแบบเป็นครอบครัวย่อมๆที่ทำกันบางทีก็
ครับ ครับ ครับ
พูดง่ายๆคือ2คนผัวเมียทำกันอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่มีตลาดที่ส่งใช่ไหมคะเขาก็เอามาจำหน่ายที่ศูนย์เราเพื่อเพิ่มรายได้อีกค่ะเราจะใช้เป็นการเครือข่ายเพื่อแยกกลุ่มกระจายรายได้
ครับ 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 อืม ครับ อืม ครับ
ค่ะณปัจจุบันเนี่ย คือ จะพูดยังไงดีเศรษฐกิจอ่ะมันคือมันลดถอยลงอะค่ะ
ครับ
รายได้ก็น้อยลง
น้อยลง
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะคือเคยทำกันอยู่เนี้ย2คน ได้กัน20,000กว่าๆตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือบางทีก็แต่ละเดือนไม่ถึง20,000หมื่นต้นๆ
ครับ อ่า อ๋อแต่สองคนก็น่าจะโอเค
ค่ะ ค่ะ
ครับพออยู่ได้
ค่ะบางคนคนเดียวก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ17,000 18,000
อืม
ค่ะ
สินค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเอาไปโชว์ไปขายที่ไหนฮะที่เราทำเสร็จ
ค่ะ ส่วนมากสินค้าที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมจะมีลูกค้าค่ะเดินทางมาเที่ยวชมแล้วก็จับจ่ายเป็นของขวัญของที่ระลึกตกแต่งบ้านแล้วก็เป็นของกำนัล
ครับ ครับ
ให้ลูกค้าที่มาเยี่ยมชมบริษัทโรงงานแล้วก็มาดูงานตามสถานที่
อืม ครับ
ตามโรงเรียนแล้วก็ตามสถานที่ราชการค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างสินค้าไปเมืองทองธานีอะไรเงี้ยเรามีไปเปิดบูธไหม
ค่ะ ก็มีค่ะ
มีบ้าง
ใช่ค่ะไปร่วมกิจกรรมกับทางจังหวัดค่ะ
อืม ศูนย์ฝึกที่เนี่ย ตั้งมานานหรือยัง
ของเราตั้งมาปีนี้ครบ24 ปีค่ะ
โอ้24 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
นานมาก
ค่ะ
ทางภาครัฐมีการให้การสนับสนุนอย่างไร
ทางภาครัฐเขาก็จะช่วยแนะนำในพวก การตลาดพวก บรรจุภัณฑ์
ครับ
ค่ะ จะมีการเรียกสัมมนาอบรมค่ะว่าเราจะต้องทำยังไงเพื่อจะให้แข่งขันกับสู่ตลาดเขาได้ค่ะตรงนั้นค่ะ
แต่นี่เรามาพูดถึงวิธีการทำอยากจะให้เล่าถึงขั้นตอน1
ค่ะ
2 3เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือการทำเบญจรงค์นะคะเราไม่จำเป็นจะต้อง ปั้นรูปแบบขึ้นมาเพราะว่าเราทำสีบนเคลือบ
ครับ
ค่ะขั้นตอนแรกเราก็ไปเลือกรูปทรงภาชนะต่างๆที่เป็นเกรด
ครับ
A นะคะมา ให้ช่างเขียนลายเขียนค่ะอันนี้คือขั้นตอนที่1นะคะเรานำภาชนะค่ะขาวๆมาวนน้ำทองนะคะที่สีน้ำตาลนี่คือเป็นสีน้ำทองนะคะเผาแล้วจะเหลืองเป็นแบบนี้นะคะน้ำทองนี่ตอนนี้ก็คือ100 กรัมอยู่ที่ 24,000อะค่ะขวดหนึ่งแล้วก็พอวนเสร็จช่างก็จะเขียนลายพอเขียนเสร็จเราก็จะส่งให้แผนกลงสีช่างลงสีเขาก็จะลงสีตามที่ลูกค้าต้องการหรือสีที่เราออกแบบไว้ให้อะค่ะพอลงสีเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะส่งให้ช่าง วนน้ำทอง QC เช็คความเรียบร้อยของชิ้นงาน
ครับ
แล้วก็วนน้ำทองเพิ่มให้สวยงามขึ้น
ครับ อืม
แล้วก็ไปผึ่งให้แห้ง แล้วก็เรียงเข้าเตา เตาจะเป็นเตาไฟฟ้า
ครับ
ค่ะ เผาอุณหภูมิอยู่ที่ไม่เกิน 800 องศา
ครับ
ค่ะ ใช้เวลาเตาของเรานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
อืม
ถึงจะปิดเตา แล้วเตาก็จะตัด
ครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะรออีกประมาณ 8 ชั่วโมง เพื่ออุณหภูมิในเตาลดจาก 800 ลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 100 กว่าๆ แล้วก็จะแย้มเตาเพื่อไล่ความร้อนออกมาค่ะ ไล่ความร้อนออกมาจนเหลือ 95 แล้วก็ตั้งฝาเปิด แล้วก็หยิบเบญจรงค์ออกมาเช็ค QC อีกที ว่าเรียบร้อยทุกชิ้นไหม แล้วก็เอามาจำหน่ายหน้าร้านค่ะ
อืมออกมาจะเงาอย่างที่เห็นด้านหลังเลย
ใช่ค่ะ
จะมีแล้วอย่างที่มีด้านมั่ง
ค่ะตัวที่เป็นด้านๆนี่นะคะ
เงาบ้างเนี่ย
มันจะเป็นงานเทคนิคที่เราจะต้องเคลือบแมทก่อนที่จะมาเขียนลาย
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานพิเศษที่ทางเราทำตัว
ยากขึ้น
ยากขึ้น แล้วก็ใช้น้ำทองเยอะ เพราะตัวเคลือบลงยาเนี่ยนะคะ เราต้องใช้น้ำทองเพิ่ม
ครับ
มากกว่าเบญจรงค์เงาอีกเท่าตัว แล้วก็ให้ค่าแรงเด็กเพิ่มอีกเท่าตัว
อืม ครับ
ค่ะ ต้นทุนก็จะแพง
สูงขึ้น
สูงขึ้น เบญจรงค์เนี่ยค่ะ ถ้าเราจะต่อยอดนะคะ เราก็จะต้องทำสินค้าของเราเนี่ยให้สู่ตลาด ให้ต่างประเทศเขายอมรับได้เพื่อจะส่งออกอะค่ะ
ครับปัจจุบันมีการส่งออกหรือยัง
ค่ะ ก็มีค่ะ แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่เบญจรงค์เนี่ย มันเป็นเซรามิก
ครับ
มันแตกง่าย
อืม
การขนส่งแพงมาก
ครับ
เราก็เลย คือต้อง มีการทำบรรจุภัณฑ์นะคะที่ดีเพื่อรองรับไม่ให้มันแตกใช่แต่ว่ามันเป็น
การกระแทก อืม
ต้นทุนที่สูง ลูกค้าก็จะเหมือนกับว่า จะไม่ค่อยยอมรับตรงการขนส่งเนี่ยค่ะ ก็คือปัญหาเบญจรงค์ตรงนี้ค่ะจะมี
อืม ครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีประชาชนอยากจะมาซื้อสินค้าหรืออยากจะมาฝึกอาชีพที่นี่
ค่ะ
ฝากบอกเลยครับ
ค่ะ ก็ยินดีนะคะ เชิญแวะมาเที่ยวชมค่ะ ของเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะมาฝึกอบรมกับเรานะคะ
ครับ
ขอให้ท่านมาเป็นหมู่คณะ
ครับ
ค่ะ เราจะจัดของงบทางราชการมาเพื่อจะจัดสอนให้ฟรีค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือ 7-10 ท่านค่ะ สอนในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ ของร้านนะคะ 034854201 ค่ะ แล้วก็หมายเลขมือถือนะคะ 0819413598 ค่ะ แล้วก็ 0841459256 ค่ะ
ตลอดเวลา
ตลอดเวลาค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะขั้นตอนการลงลายเส้นและลงทองนะคะก็นับว่ามีความละเอียดแล้วก็ปราณีตมากๆจริงๆสวยงามมากๆเลยค่ะและสำหรับในเรื่องของรายได้นะคะแม่บ้านที่นี่เขาก็มีรายได้รายละ 9,000 จนถึงกว่า 10,000 บาทต่อคนเลยละค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะพักกันก่อนค่ะช่วงหน้านะคะเราจะมาฟังเสียงของกลุ่มแม่บ้าน3คนนะคะว่าเขาได้อะไรจากที่นี่บ้างและเขาจะมีการเชิญชวนผู้ที่สนใจอย่างไรบ้างนะคะพักสักครู่เดียวค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.
เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า รุนแรงไปหรือเปล่า ฟังความข้างเดียวหรือเปล่า ทำหน้าที่ของตัวเองหรือเปล่า คิดถึงประชาชนหรือเปล่า โกงหรือเปล่า เอาเปรียบหรือเปล่า ให้ปัญญาประชาชนหรือเปล่า เสื่อมหรือเปล่า รักเงินมากกว่าความถูกต้องหรือเปล่า แล้วรอการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ถ้าจะต้องมีคนผิด ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด ขอโทษประเทศไทย และถ้าจะต้องแก้ไข ก็คงต้องเป็นเราคนไทยที่ต้องลุกขึ้นมาแก้ จดจำความสูญเสียไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนให้เป็นพลัง
สวัสดีครับ นายจักรินทร์จันกัดครับ อายุ 36 ปี
อยู่ที่นี่นานหรือยัง
ก็ประมาณ 5-6 ปีครับ จากเมื่อก่อนก็ลงสินค้าใบเล็กๆนะครับ
ฮะ
ปัจจุบันก็ได้ลงใบที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใบที่มีราคาสูงขึ้น
ใช่ครับ
แล้วการทำแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยมันยาก
ก็ทำมานานก็ไม่ยากหรอกครับ
ต้องใช้ความชำนาญ
ใช่ครับใช้ความชำนาญทำ
รายได้ที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นลักษณะของการร่วมกลุ่ม
ก็ใช่ครับ
ฮะเราไม่ใช่เป็นลูกจ้างแต่เราเป็นร่วมกลุ่มวิชาชีพที่นี่
ใช่ ใช่ครับ
มีเพื่อนร่วมงานหลายคนเห็นฝีมือดีมากหลายๆคนเลยแต่ละคนเนี่ยอายุงานที่ฝึกที่นี่กี่ปี
ก็มีประมาณ 10 ปี 20 ปีก็มีครับ
อืม
พี่บางคนเป็นคนเขียนก็ประสบการณ์
ครับ
20 ปีขึ้นก็มี
คนไหน20 ปี
เนี่ยครับ
อ๋อที่คนที่ลงยาที่ขอบนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่ว
อืมอายุงาน 20 ปี
นขอบ ครับ 20ปีเลยก็
ของเรานี่ 5 ปีนี่ฝีมือขนาดนี้ถ้า20 ปีนี่ปรมาจารย์เลย
มันอยู่ที่แล้วแต่ครับ ความบางทีบางคนทำ
อืม
ความเร็วความช้าจะแตกต่างกันตรงนี้
ครับ อืม
ครับ
แล้วก่อนหน้าที่เราจะมาฝึกอาชีพที่เนี่ยเราทำอะไรมา
อ๋อผมก็ไปบวชเป็นพระมาครับ
เอาไปบวชพระมาพอหลังจากศึกมาก็เลย
ก็กลับมาทำ
มาทำที่นี่เลย
ครับ
อาชีพที่รายได้นี่ยืนพื้นเลย
ก็ประมาณ 8,000 บาทต่อเดือน
อืม
ครับ
มีแน่นอนไม่มีขาด
ครับไม่มีขาดมีแต่เพิ่มถ้าเราขยันขึ้นอะไรขึ้นก็
มีแต่เพิ่ม อ๋อ
ทำนองนี้ครับ
ครับหากมีคนเขาตกงานเขาอยากจะมาร่วมอาชีพเนี่ยยินดี
อ๋อยินดีครับ
มีงานทำ
ก็ขอเชิญบุคคลที่กำลังขาดรายได้ขาดงานอะไรอย่างเงี้ย ถ้ารักชอบในการทำงานเครื่องเบญจรงค์ก็ขอเชิญที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพเครื่องเบญจรงค์ตำบลนาดีครับ ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับครับ
จังหวัดสมุทรสาครของเรานี่เอง
ครับ จังหวัดสมุทรสาคร
สวัสดีครับ
แนะนำตัวได้
ผมวัชรพงษ์ หึมบังครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ มองดูนึกว่าผู้หญิง
<laughs>
ฝึกหัดที่นี่นานหรือยัง
ก็ได้ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้ว
ครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนี้
19ครับ
19แล้ว ปีกว่านี่ฝีมือได้ดีขนาดนี้
ครับ
รายได้เป็นไง
รายได้ก็ดีครับเมื่อก่อนก็ยังไม่มีงานทำก็มาทำที่นี่
มาฝึกที่นี่
ครับ
ฝึกตั้งแต่ยังไม่18
ยังไม่ 18
ตอนนี้ ตอนนี้19แล้ว
ครับ
เราปกติเราจบอะไร
จบ จากโรงเรียนมาก็มาทำที่นี่
ออกมอะไรที่เราออก
ม.3
ม.3 ปุ๊บแล้วก็มาฝึกงานที่นี่เลย
ครับ
ตั้งแต่มาฝึกงานรายได้เป็นไงดีมากเลย
ก็ดีมากครับ
ไม่ขาด
ไม่ขาดไม่ไอ้นั่นไม่ขาดไม่เกิน
แล้วถ้าเราไม่ได้ทำงานนี้เราคิดว่าจะทำอะไร
ก็ ยังก็หางานทำเรื่อยๆครับ งานแบบรับจ็อบอะไรก็ได้
ได้หมด
ได้หมด
แต่กลับมาเจอวิชาชีพตัวนี้
ครับ
เราได้อะไรจากวิชาชีพนี้บ้าง
ก็ได้ทักษะดีขึ้นมีสมาธิมากขึ้น
ทำให้เราไม่วอกแวก
ครับไม่วอกแวกเท่าไหร่
มีอะไรจะเชิญชวนน้องๆไหมที่อยากจะมาฝึกอาชีพอย่างเราที่เราอายุยังเป็นเยาวชน
ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆแล้วก็พี่น้อง มาฝึกวิชาชีพเบญจรงค์ที่ตำบลนาดีสมุทรสาครของเราครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัว
ผมนายนพดลเชื้อจีน ครับ เป็นช่างเขียนลาย
ที่นี่
เบญจรงค์อยู่ที่นี่
เราฝีมือเราได้มาจากไหน
อันนี้ผมเป็นมาจากที่อื่นแล้วฮะ
อ๋อเป็นมาที่อื่นแล้ว
แล้วพอดีที่อื่นมีปัญหาก็เลยย้ายมา
ย้ายมาอยู่
ที่นี่
ร่วมกลุ่ม
ร่วมกลุ่มอยู่ที่
ของที่ศูนย์แห่งนี้
ใช่ฮะ
เรา อยู่ที่นี่มากี่ปี
ผมอยู่ที่นี่มาประมาณ5 ปี
5 ปีแล้ว แล้วเก่งมาจากข้างนอกกี่ปี
ก็ผมทำตั้งอายุ15ตอนนี้37
โอ้โหนานมาก
อ่าฮะสมัยก่อน
ฝีมือนี่ก็เหมือนคนข้างๆเลย20 ปีแล้วเป็นปรมาจารย์แล้ว
อันนี้ต้องแล้วแต่ลูกค้าจะดู
ครับแล้วรายได้เราจากที่มาร่วมกลุ่มที่นี่เป็นไงบ้าง
ก็รายได้แน่นอนฮะ
แน่นอน
อ่าฮะ
เราสร้างผลงานออกไปเป็นที่ประจักษ์กับประชาชนที่มาซื้อของเราไปแล้วก็สินค้าเราก็ขายได้
อ่าฮะ
เรื่อยๆเป็นเป้าหมายของเรา
อันนั้นเป็นเป้าหมาย ของ ช่างเขียนลาย
และเด็กๆที่เข้ามาเนี่ยเรามีการสอนวิชาให้กับรุ่นน้อง
ผมมาไม่ทันชุดที่เขาเข้ามาเรียน
อ๋ออันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นมาแล้วจะอยู่กันที่เป็นแล้ว
ส่วนมากอันนี้ อ่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์
อ๋ออาจารย์ใหญ่
สอน
อาจารย์ใหญ่
<laughs> อาจารย์สอนเด็กนักเรียน
อ๋อ เห็นมีการลงลายแล้วก็ลงทองขอบอะไรต่างๆฝีมือมาก
ฮะ อ่า ครับฝีมือเขาดี
อืม แล้วคิดจะไปประกอบอาชีพส่วนตัวเองบ้างไหมหมายถึงจะไปทำเอง
อืม อันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคต
อืม
ยัง ก็คิดอยู่บ้าง
อ่า
แต่ยังไม่ได้ลงมือ
อืม คิดเอาไว้
คิดเอาไว้ก่อน
เผื่ออนาคตเอาไว้แล้วแต่ตอนนี้เราก็อยู่ในศูนย์อยู่ในกลุ่มตรงนี้
ฮะ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อย
อืมเก็บตังค์ไปด้วย
ๆ
ค่อนข้างจะแน่นอน
<laughs> ฮะตังค์เขาแน่นอน
เชิญชวนคนที่เขาอยากจะมามีรายได้เหมือนเรา
ก็อยากจะเชิญชวน คนที่มีใจรักงานศิลปะ มันเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย
อืม
เป็นของเก่าที่โบราณเขาสร้างกันมาไว้
ครับ
ก็ถ้า ผู้ใดสนใจก็สามารถเข้ามาสมัครมาฝึกมาเรียน
อืม
รู้ได้
ครับ
ประกอบอาชีพได้
อืม
หรือไม่ก็เอาไปทำเป็นงานอดิเรกเสริมได้
อืม
ครับแค่นี้ฮะ
แต่ที่เห็นเนี่ยเห็นว่ามีชาวบ้านเอาไปทำที่บ้านก็มี
มีฮะเมื่อก่อนผมก็เขียนอยู่ที่บ้าน
อ๋อแต่ตอนนี้เราขนไม่ไหวกลัวแตก
ไม่พอดีมีลูกออก <laughs> ย้ายมา
อ๋อก็เลย ย้ายออกมาทำ
ลูกมันกวน
อ๋อ
ฮะ
สะดวกกว่า
สะดวกกว่า
อืม
อ่าฮะ
มีอะไรจะฝากถึงเจ้าของ เจ้าหัวหน้าศูนย์ไหมประธานกลุ่ม
อ่า ก็ไม่มีอะไรมากก็คือว่า พี่สองคนเขาเป็นคนมีจิตใจดี
ครับ
นะฮะช่วยเหลือ เวลาไม่มีอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะสามารถช่วยเราได้
อืม
แล้วก็ให้งานกับผู้ที่ต้องการจะทำงานจริงๆ
ครับ
ส่วนมากที่มาทำแล้วบางทีมาทำแบบไม่จริงแล้วก็ออกไปอย่างเงี้ยเขาก็เสียดาย
อืม ก็จะไม่ได้อะไรไป
เขาก็เสียดาย
คือที่มาทำแล้วไม่จริงหมายถึงว่ามาฝึกกันไม่เท่าไหร่แล้วก็
อืมฮึ
เลิกไป
เลิกไป
อ๋อแต่ถ้าเราตั้งใจฝีมือเข้าที่เข้าทางแล้วเราก็จะมีรายได้หลักประจำ
ฮะและมันสามารถไปทำที่ไหนก็ได้ไง
อืมเป็นวิชาชีพติดตัวไปเลย
ติดตัวไปตลอดชีวิต
เด็กนักเรียนที่จบม.3 นะคะ ก็มาฝึกการทำเครื่องเบญจรงค์ปีกว่าแล้วค่ะ จนปัจจุบันนี้นะคะ เขาก็มีรายได้กว่า 8,000 บาทนะคะ และถ้าหากคนไหนนะคะ มีฝีมือที่ดีกว่านะคะ รายได้ก็จะเพิ่มขึ้นมากจริงๆค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มอาชีพนะคะ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนและก็ชาวบ้านจริงๆค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราจะพักกันก่อนช่วงหน้ากลับมาพบช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับทุกรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999
เค
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน End of the walkway.
พูดเพื่อให้คุณได้เข้าใจในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปว่าเราเสื่อมอยู่ตลอดนะ อย่าจมปลักอยู่กับความเสื่อมและอย่าปล่อยให้ชีวิตสิ้นสุดอยู่กับความเสื่อมอย่าปล่อยให้ความเสื่อมล้ำหน้าเราอย่าปล่อยให้ชีวิตเราเศร้าหมอง และทุรนทุรายอยู่กับความเสื่อมจนไม่มีโอกาสจะดิ้นหลุดออกจากมันทั้งๆที่เขามีต้นแบบมีตัวอย่างให้เราดู หัวหน้าเรา ผู้บริหารของเรา ผู้นำของเราเขาก็มีวิธีคิดที่จะบริหารความเสื่อมจนสามารถที่จะล้ำหน้าความเสื่อมไปได้ แล้วเราทำไมไม่มีวิธีคิดแบบนั้นบ้าง
อ๋อ พวกนี้คือที่ทำเสร็จแล้วฮะ จะมีเสร็จแล้วอยู่
อ๋อ
ต้องเก็บเอาไว้
อ๋อต้องเก็บอย่างดีเลยนะเนี่ย
ครับผม <laughs> เอาวางพาดนี่ก็ได้โต๊ะ หัก
อันนี้รายละเอียดต่างๆโอ้สวยงามมาก
อันนี้คือเสร็จแล้วครับ ครับ จะเห็นว่ามันจะลึกมากครับ
ฮะ
ครับ
อันนี้ต้องขุดลงไปเลย
ใช่ครับ
โอ้โหรายละเอียดนี่สุดยอดมากเลย
เป็นภาพลักษณะคล้ายๆนูนสูง
ฮะ
ครับ แต่ไม่ถึงกับสูงมาก
อันนี้คือ ฮะ
ครับ ภาพนี้ก็เหมือนกันฮะ
อันนี้หลังจากนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องไปลงสีอะไรอีกไหมฮะ
ครับลงสีครับ
ลงสีเนี่ยช่างทำสีเนี่ยจะต้อง ลงเป็นมิติอีกมิติหนึ่ง
ฮะใช่ครับคือแล้วแต่ทางหลวงปู่อยากได้ว่า จะลงสีธรรมชาติหรือว่าสีเนื้อไม้
อ๋อถ้าสีเนื้อไม้ก็คือเหมือนทาแชลก
ถ้าสี ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าสีธรรมชาติก็ลงเป็นสีเป็นช้างเป็นสีช้างเป็น
อ๋อเป็นสีธรรมชาติเลยเห็น
สีเขียวใบไม้ใช่ครับ
เลยขึ้นมิติขึ้นมาอีกเลย
ใช่ครับ
ศูนย์ฝึกของกลุ่มแม่บ้านนี้นะคะ ก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนมามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะ ซึ่งแต่ละคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ก็อยู่กันตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ 20 เลยค่ะ ซึ่งดูแล้วนะคะ รายได้ของกลุ่มแม่บ้านนี้ก็มั่นคงมากค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะเรียนรู้อยากจะฝึกอาชีพการทำเครื่องเบญจรงค์หรือว่าอยากจะนำสินค้า OTOP 5 ดาวตัวนี้ไปขายนะคะ สามารถโทรติดต่อได้กับเบอร์ของประธานกลุ่มที่ให้ไว้ข้างต้นรายการได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของรายการ Voice เสียงประชาชนก็หมดลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องของกฎหมาย อยากจะปรึกษาทนายความ สามารถโทรมาปรึกษาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างค่ะ หรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่มีเรื่องราวอยากจะร้องเรียน หรือว่ามีเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับสินค้า รวมไปถึงของกินของใช้อาชีพต่างๆที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนและก็ชาวบ้านได้นะคะสามารถส่งเรื่องมาได้ที่อีเมลหรือว่าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันค่ะวันนี้นะคะดิฉันและทีมงานทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าทางช่องบางกอก Channel สวัสดีค่ะ